สบายดีพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาซื้อทอง โอ้ บ่แม่น มาตลาดพรเพชรครับผม มาหาซื้อแนวกินพี่น้อง ปูนโรงแรมมุกดาหารเนา ไปพี่น้องเฮาเข้าไปในตลาด หาเบิ่งแนวอยู่แนวกิน ทุเรียนพี่น้อง ทุเรียน ดักแด้ ตลาดพรเพชร อึ่ง อึ่งก็หลายอยู่เด้พี่น้อง อึ่งก็ยัง อึ่งยังมีอยู่ อึ่งเผา โลละ 200 อ้ายแล้วว่า ครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนนะ <laughs> อันนี้อิหยังก่อนล่ะ ลูกอ๊อด ฮวก ปลาไหลก็มีพี่น้อง ปลาไหล กบสดๆ บ่มีบ่ใหญ่ อ๋อ ครับ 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 เดี๋ยวย่างไปข้างในก่อนครับ หอยหมูพี่น้อง ปลา สบายดีสวีดัส
กราบสบายดีพี่น้อง หลังจากห่างหายไปนาน 2 ชั่วโมงพี่น้องค่ะ เลี้ยงกับพ่อใหญ่เพชรแล้ว แล้วค่ะ อารมณ์ดีแล้วก็พากันไปจ่ายตลาด <laughs> ผัวเมียพี่บ้า เห็นเราผัวเมียขี้นอนแตกเขาอะ <laughs> ถึงวิดกัน ใจดีแล้วก็ไปซื้อกับข้าวละบาทนี่ ใจหายมาเนี่ย <laughs> เทถิ่มเบิด เขาเรียกผัวเมียขี้นอนแตกเด้อพี่น้องเด้อ มันนี่ก็ได้แนวอยากแนวกินคน โอ้ย ไปเมามานี่ แล้วปลาหมึกแห้ง เห็นบ่
แซ่บ
ปลาหมึกแห้ง มาให้บ่าวเพชร เรามากินกับข้าว มากินกาแฟก่อน อารมณ์เสียเพราะไม่ได้กินกาแฟ คนได้ไม้ตะเขียบได้พี่น้องเอ้ย 25 บาท ไม้ตะเขียบมีไม้จิ้มฟันด้วย 25 บาท เอาไว้กินก๋วยเตี๋ยวในเฮือนบ่มีอันตะเขียบเลย เห็นมันถูกดีก็เลยซื้อเอาซะ อันนี้ค่ะน้ำจิ้มมันสุกี้บ่ ของพี่ไม้ ไม้ภิรมย์พรบ่พี่น้อง พริกเกาหลีว่าซั่น ลองเบิ่ง 45 บาท เขาว่าแซ่บ ได้มาพริกแดง รีวิวเด้อพี่น้อง มันนี่ได้เท่าไหร่ พริกเบิด 1,000 กว่าบาท อ้าว หามึง อ้าว ซื้อมายามใดก็ขวมยามนั้น
ไม่ยังอีกนั่นนี่
กาแฟนี่
เจ๊ได้ยังขวม
กระดาษทิชชู่ก็ไปใส่หุ้น
เจ๊ได้ยังขวม
ขวมตลอดเลย
โอ้ยเนาะ
แห้งย่านมันเบิด แห้งขวมเนาะ พี่น้อง พี่น้อง นี่ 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 ข่อยได้นี่ น้องฮู้บ่ว่าในมันยังนี่เด้อ ผักนะไปดีกว่า ผักนี่หลายๆ แม่ค้าแถม นี่ได้หอยปัง
โอ้ ของหลายเลย นั่งดูหลังได้กินบ่ล่ะ
เออ แม่ค้าคือสิบ่ตั๋วข่อยหรอกเนาะ พ่อใหญ่เพชรจะเบิ่ง บ่แม่นหอยเชอรี่ดอกเนาะ
บ่ หอยเชอรี่ บ่เชอรี่ คันเจ้าแกะออกมา คันนี้ส้มๆ กับหอยเชอรี่เลยล่ะ แต่คันมันบ่มี คันมันดำๆ มันก็หอยปัง
ปลาตัวดำ เอาไปแช่น้ำก่อน เอามา เอาน้ำมาให้ข่อย
เดี๋ยวพอเช็ดนี่ก่อน
เอาไปแช่น้ำก่อน มื้อแลงยังเฮ็ดกิน เฮ็ดตอนนี้บ่ได้ ต้อง บ่กะแกะเอาสดๆ เลย แล้วก็มาคั่นเกลือออก หม้อนะมา
เอาน้ำมันบ่
มีส่ำนี่พี่น้อง
ดีนะพี่น้อง
หอยปังนี่ล่ะเนาะ นี่ โอ้ หอยปังอีหลีพ่อใหญ่
เออ
โอ้
มันบ่แม่นว่าสิมีขายมาตลอดเนี่ย
แม่น มีส่ำนี่
เออ
บังเอิญจะฮู้ว่าถุงเท่าไหร่นี่ ถุง 50 บาทเนี่ยนี่
เออ
อันนี้มันน้อยเดียวตัวนี้ค่ะ 25 บาทตัวนี้ พอดีเป็น 75
แต่ว่าหอยนี่มันสิแซ่บกว่าทุกหอยเลยล่ะ หอยนาน่ะ
ถือว่าถูกมากเลยเนี่ย 75 บาทนี่พี่น้อง ปกตินี่โลละ 200 บ่ได้มากินหอยอันนี้ค่ะ โลละ 150 แหม ไปแช่น้ำพ่อใหญ่เจ้าจะให้มันไต่ไปเด้อ โอ้ พี่น้อง ได้จนมาเกือบครึ่งหม้อก้อย พ่อใหญ่เพชรว่าก้อยดิบเราอะ
ไปกินดิบเลยพี่น้องเนี่ย
แกะแล้วก็คั่นบักนาว เอาไปแช่น้ำให้มันคายก่อน แช่ไว้ที่นี่แล้วต้องไปคุณเด้อ มันสิไต่ออก แช่ไว้ในซิงค์อะไร ได้หมูสามชั้น 1 กิโล พี่น้อง ข่อยคือจะกินหมูกระทะ ข่อยสิเฮ็ดหมูกระทะกินเองมื้อนี้ค่ะ พี่น้องเอ้ย มื้อแลงข่อยก็สิปิ้งกิน นั่งกินคักๆ นี่เด้ ข่อยได้กุ้งได้หมึกมาเลย อย่างละครึ่งกิโลได้
ประมาณ 30 นาทีรอดตั้งเสียงนะบัดนี้ ป๊อกแรก ป๊อกแรก ป๊อกแรก
กุ้ง
เป็นอีไต
กินหมูกระทะ คือจะกินหมูกระทะมื้อนี้หั่น สิเฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ย ได้กุ้งได้หมึก ก็สิซื้อตะเกียบก็ได้เนาะ อันนี้ก็ผักแม่ค้าแถมให้ พอดีเลยเอามากินหมูกระทะ ผักคะน้าบอกเพิ่นแถมให้ เบิ่งนะ ผักน้ำมัน เขาหยิบให้กาวโลดพี่น้อง อันนี้ผักขม มะฮุ่งพี่น้อง เห็นมะฮุ่งหน่วยละ 10 บาทได้ในมะฮุ่งพี่น้อง ไปตำขาดบ่ได้ ผักปัง นี่ของข่อยมักพี่น้อง นี่ เขาสิไว้ลวกไว้นึ่ง ข่อยอยากกินแบบนี้ เด้หมากพริกนี่ เอาไว้ขั่วตำแจ่ว
ได้ 5 นาที
ได้บักนาวพี่น้อง 20 บาท บักนาวนี่ ได้หมากแตงน้อยนี่เด้พี่น้อง ของขาดบ่ได้ ผักขม ผักปัง ผักขมใหญ่ได้นี่พี่น้องเอ้ย เออ นี่ผักขมนี่กินหมูกระทะ แม่นแม่นแม่น กินหมูกระทะ เข้าตู้ไว้ สิเฮ็ดหมูกระทะก่อน ตู้ก่อน หมูก็สิเอาของกิน ผักหอม ผักกินหมูกระทะ โหระพา ผักน้ำเอาออกก่อน เพิ่นเอาให้ก็เอาเลยพี่น้อง บ่ปฏิเสธ ผักกาดขาว ผักขึ้นช่าย นี่ก็เน่าๆ <laughs> 10 บาท ข้าวปุ้นซื้อมา 25 บาท ตู้ไว้ ต้องเคลียร์ตู้ก่อน อึ๊บ นี่ อันนี้คือมะม่วง มีเอฟซีเพิ่นขอมาอยู่ให้มนต์เฮ็ดอันข้าวเหนียวทุเรียนให้กินว่าซั่น เดี๋ยวเด้อ อย่าพาวเด้อจ้า ต้องไปเบิ่งวิธีเฮ็ดก่อน <laughs> บ่เคยเฮ็ดของหวาน มนต์น่ะ แนวอยากแนวกินน่ะได้เบิดพี่น้อง อาหารอีสานอาหารไทยเฮาพอได้อยู่ อาหารไทยก็ได้เป็นบางอย่างเนาะ ก็บ่หมายถึงว่าได้เบิดซุอย่าง ก็เป็นพวกผัด พวกยำ ต้มยำ แบบนี้ได้อยู่ แต่ว่าถ้าของหวานนี่ สิบ่ค่อยมีฝีมือในการเฮ็ดของหวานเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีศิลป์ว่าซั่นซะ ถ้าเฮ็ดของหวานต้องยกให้นางอ้นเด้อ เฮ็ดพวกขนมหวานเนี่ยต้องนางอ้น ขนมห่อขนมหยังแบบนี้ ข่อยบ่ค่อยมีฝีมือในด้านนี้ ถ้าอาหารกับข้าวนี่ ได้อยู่จ้ะ อาหารอีสานไทยเฮา
ขนมหยังของคนมาร์เก็ตแม่ ดอกไม้นะ สีม่วง
ดอกอัญชัน นี่เด้อ มันได้ส่ำนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นขนมน้องมะนาว กินมะม่วงก่อน กินข้าวแต่มื้อเช้าพุ้นนะ กินกับลูก เฮ็ดไข่เจียวให้มานา แล้วก็กินนำลูกก็เลยอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย คลายเครียดของพ่อใหญ่เพชรอยู่ อารมณ์ดีก็ไปจ่ายตลาด แซ่บอยู่ อ้วนเลย พอเพิ่มของหวานนี่มีแต่แม่ข่อยเด้อมักคักนี่แม่ แม่หมอนมักกินของหวาน ข่อยจะกินอยู่หักบ่ปานใด แนวข่อยมักมีแต่กาแฟเย็นนี่แหละ ข่อยสิเตรียมล้างผักล้างหยังเนี่ย เฮ็ดหมูกระทะ มากินนำกันเด้อพี่น้อง หมูกระทะมาแล้ว แล้วตลาดเบิด 1,000 กว่าบาทเอง ตอนนี้เหลือเงิน 1,000 กว่าบาท ไม่ได้หยังหลาย เพราะอะไรคุณจะไปกิน
กินโลด ก็ได้กินหอยปังเลย
ขนมเนี่ย ขนมปากหม้อของเขาเอิ้น โอ้ย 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 เอิ้นขนมปากหม้อบ่
เจ้าเอิ้นขนมอันนั้น พี่เขาลอดช่อง ชื่อมัน
ไม่ยังก่อน
พี่เขาลอดช่อง
อะไรพี่เขาลอดช่อง
เอามันสีเขียวลอดช่องนั่นก็ได้มาเป็นได้มั้ง เลยพี่ลอดช่อง
หวานอยู่
คลิปนี้ให้ไว้ลำลาท่านนี้นะพี่น้อง น้ำแข็งมันเอียงอยู่ในมีน้ำแข็ง
กุ้ง
อ๋อ
เห็ดหมูกระทะกุ้ง
เออ เอาเลยจัดไป มาที่ว่าจะของมาลองพี่น้อง ของแซ่บอยู่กับคนมัก
ไม่ได้กินโดนเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ที่ได้ลำลาพาจากพี่น้องไป ขอบคุณคอมเมนต์และความห่วงใยนะพี่น้องเด้อ ผู้ที่ฮักเขาขอบคุณหลายๆ ผู้บ่ฮักก็เบิ่งผู้ความบันเทิงพี่น้อง